ช่อง ซีรี ผี
เรื่องติดรถมาด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณพลอยและคุณที ที่เป็นแฟนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลาย จนตอนนี้เรียนมหาลัยปี 4 แล้ว เหตุเกิดที่ประเทศอารันทั้งคู่เล่าว่า วันหนึ่งขณะที่ทีขับรถมาส่งพลอยที่บ้านหลังเลิกเรียน ก่อนพลอยจะลงรถ แม่พลอยก็วิ่งหอบข้าวของเต็มมือ พร้อมจูงน้องภูน้องชายของพลอยมาด้วย แม่พลอยบอกว่าป้านาเพื่อนแม่ป่วย แต่แม่ไม่ว่างเลย งานยุ่งมาก ฝากแกไปเยี่ยมแทนหน่อยนะ เอาน้องภูไปด้วย พวกป้าป้าบ่นคิดถึงจะแย่ ยังไม่ทันตบปากรับคำ แม่ก็พาน้องภูขึ้นไปนั่งหลังฝั่งคนขับ พร้อมจัดของฝากใส่ท้ายรถให้เรียบร้อย แล้วรีบวิ่งเข้าบ้านไป พลอยกับทีมองหน้ากัน แล้วหันมามองน้องภูอย่างเซ็งๆ เพราะทางไปบ้านป้านานั้นไม่ไกล แต่เปลี่ยวและคดเคี้ยวมาก น้องภูอายุแค่3 ขวบพูดยังไม่ชัดเท่าไหร่ เป็นเด็กช่างพูด ช่างถาม จึงคุยถามนู่นนี่ไปตลอดทาง จนทีต้องบอกให้เงียบ เพราะต้องใช้สมาธิในการขับรถ เพราะตอนนั้นถนนเริ่มมืดแล้ว ไฟสองทางก็มีบ้าง ไม่มีบ้าง ที่ขับรถไปตามปกติ จนมาถึงทางสามแยกที่มีป้าย โปรดระวัง เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง บ้านป้านาต้องเลี้ยวขวา ทีจึงมองรถทางซ้าย และตาเหลือบไปเห็นเครื่องเซ่นที่อยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งเต็มไปหมด พลอยกับภูก็พากันชะเง้อมองด้วย ก่อนที่รถจะผ่านสามแยกนั้นมา จู่ๆน้องภูก็พูดขึ้นว่า พวกพี่ๆ เขานั่งแย่งกินอะไรกันที่พื้น ทำไมไม่กลับไปกินที่บ้านล่ะ พอได้ยินแบบนั้นทีกับพลอยก็เริ่มแปลกๆละ ทีรีบเหยียบคันเร่ง ออกจากแยกนั้นมาอย่างเร็ว พอเลยมาได้นิดเดียว ทีก็ดูน้องภูน้องภู คราวหน้าเวลาเจออะไรตอนมืดๆค่ำๆห้ามทัก ห้ามพูดนะเข้าใจไหม พลอยก็ได้แต่ปลอบน้อง เพราะรู้ว่าตอนนี้ทีก็คงกำลังกลัว น้องภูเลยถามพลอยว่า ทำไมไม่ให้หนูทักพี่พวกนั้น หนูทำผิดอะไร พลอยก็ใจแป้ว ถามกลับไปเสียงสั่นเสียงสั่นน้องภูเห็นพี่ๆที่ไหนหรอ น้องภูตอบมาเสียงดังว่า ก็พวกพี่ๆตัวสกปรก ที่นั่งแย่งกินอะไรกันอยู่ที่พื้นที่ทางแยกไง พี่พลอยไม่เห็นหรอ คราวนี้ที่เหยียบเบรกกระทันหัน พร้อมหันหน้ามาหาพลอย หน้าเราทั้งสองคนตอนนี้ชุ่มไปด้วยเหงื่อ ทั้งที่เปิดแอร์ในรถเย็นมาก พลอยบอกให้ทีขับต่อ จะได้รีบๆไปให้ถึงสักที และหันมาตอบน้องภู พี่คงไม่ทันมองมั้ง เลยไม่เห็น แล้วทำไมห้ามทักล่ะ น้องภูวกมาคำถามเดิม พลอยเลยบอกว่า เราอยู่ในรถ ทักไปพวกเขาก็ไม่ได้ยินเราหรอก เมื่อกี้น้องภูพูดเบาจะตาย น้องภูตอบกลับมาว่า ทำไมจะไม่ได้ยิน พอหนูพูดปุ๊บ พวกพี่เขาก็หันมามองหนูปั๊บ พลอยกับทีใจเสีย นั่งเงียบกันไปสักพัก จนทีบอกว่ารถเป็นไรไม่รู้มันหนักๆ เร่งไม่ค่อยขึ้น ของท้ายรถก็ไม่ได้มีเยอะ พลอยก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะตัวเองก็ไม่รู้สาเหตุ เลยได้แต่บอกให้เร่งเครื่องเร็ว ใกล้ถึงแล้ว ส่วนน้องภูก็บ่นว่าอึดอัด เหมือนมีคนมาเบียด พูดซ้ำไป ซ้ำมาจนใกล้จะถึง เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดเลยที แม่บอกว่า ป้านามาพักอยู่กับพี่สาวที่บ้านใกล้ๆกับวัดน่ะ พอขับเข้าซอยหน้าวัดอยู่ๆหมาแถวนั้น ก็พร้อมใจกันเห่าหอนอย่างดังจนน่ากลัว และก็น่าแปลก ที่คนแถวนั้นเมื่อเห็นรถที บ้างก็ร้องอุทาน บ้างก็วิ่งหนีเข้าบ้าน จนเข้ามาถึงหน้าวัด ก็เจอลุงอ่ำ สัปเหร่อเก่าแก่ ที่พลอยรู้จักแต่เด็กที่ชิดรถเข้าไปหาแก พอแกหันมา ก็หน้าเหวอ จนพลอยก็งง ลุงอ่ำพลอยเองจำได้ไหม นี่ทีแฟนพลอย วันนี้ภูก็มาด้วยนะ แม่เขาฝากมาเยี่ยมป้านา ลุงรู้จักบ้านพี่สาวป้านาไหม พลอยรีบทักไปเป็นชุด แต่ลุงอ่ำกลับบอกว่า พวกเองเอารถไปจอดในวัด ใกล้กุฏิหลวงพ่อเดี๋ยวนี้เลย แล้วข้าจะพาไปหายายนาเอง ทีก็งง เลยถามลุงว่าทำไมต้องจอดในวัดด้วยล่ะครับลุง ผมกลัวรถหาย แต่ลุงอ่ำก็ยังพูดแกมบังคับ ให้ไปจอดที่วัดให้ได้ ทีให้พลอยกับน้องภูลงก่อน แล้วรีบขับรถเข้าไปจอดในดอ ลุงอ่ำก็เดินพาพวกเราไปบ้านป้านา พอเยี่ยมเสร็จ พี่สาวของป้านา ก็ขอให้อยู่นอนค้างคืนหนึ่ง เพราะมืดแล้วมันอันตราย พลอยปฏิเสธเพราะเกรงใจ แต่ทีบอกก็ได้ครับ เพราะผมกลัวทางมืดสรุปทั้ง3คน ก็นอนค้างบ้านพี่สาวของป้านาคืนหนึ่ง รุ่งเช้ามาลุงอ่ำก็วิ่งมาเรียกทีไปที่วัดบอกมีเรื่องใหญ่ พอทีกับพลอยไปถึงวัด มองไปเจอรถตัวเองก็ตกใจ ทั้งคราบเลือด รอยมือเศษใบไม้ ติดตามรถเต็มไปหมด ชาวบ้านก็พากันมามุง แล้วก็พูดพูดจนจับใจความไม่ได้ จนหลวงพ่อต้องออกมา เอาละเอาละเงียบเงียบได้แล้ว อาตมาจะคุยกับโยมพลอย โยมทีเขาเอง ที่ถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถ ลุงอ่ำก็ถามว่า อ้าว เมื่อคืนพวกเองไม่เห็นรอยพวกนี้หรือข้ากับชาวบ้านเห็นตั้งแต่เมื่อคืน ที่เองขับเข้ามาแล้ว หลวงพ่อจึงถามว่าโยมได้ไปทำสิ่งไม่ดีท้าทาย หรือไปพูดจาล่วงเกินสิ่งที่มองไม่เห็นบ้างหรือเปล่า พลอยกับทีมองหน้ากัน ก่อนตอบว่า ระหว่างทางมาที่นี่เราผ่านสามแยกมา แล้วน้องภูก็ทักว่าเห็นคนนั่งแย่งกันกินข้าวกันที่พื้น น้องภูบอกว่าพวกเขาหันมามองหน้าเราด้วย แต่พลอยกับทีไม่เห็น เราเห็นแค่เครื่องเส้นไหว้เท่านั้นพูดจบ ชาวบ้านก็ร้องออกว่าแล้วเชียว หลวงพ่อจึงเล่าสิ่งที่เห็นให้ฟังว่า เมื่อคืนอาตมาเห็นทั้งวิญญาณ ทั้งผีเร่ร่อน ผีตายโหงหลายตนนั่งรถ เกาะรถมากับพวกโยม เต็มไปหมด พอเข้ามาถึงวัดพวกเขาก็หายไป พอได้ยินแบบนั้น และนึกถึงสิ่งที่น้องภูพูดเมื่อคืน พลอยกับทีหน้าชา ขนลุกสู้เลย รีบไหว้ลาหลวงพ่อและชาวบ้าน แล้ววิ่งไปหยิบผ้าขี้ริ้วชุบน้ำของแม่ครัว วิ่งไปเช็ดรอยเลือด รอยมือจนหมด แล้วพลอยบอกทีว่า จะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย ทีจึงวิ่งไปขับรถไปบ้านพี่สาวป้านาเพื่อเก็บของ แล้วรับน้องภูกลับบ้านทันที ระหว่างทางกลับบ้าน น้องภูก็ยังบ่นตลอดทางว่าอึดอัดอึดอัด ทีก็นั่งขับรถเงียบกริบตลอดทางจนมาถึงสามแยกเดิม รถก็กระตุกกระตุกเหมือนจะดับ แต่พอผ่านสามแยกมาได้นิดเดียวก็หายเป็นปกติ แถมเบาขึ้นไม่หนักเหมือนก่อนหน้า ที่เหยียบคันเร่งเกือบสุด ไม่ชะลอไม่เบรกเลยจนถึงบ้าน ที่ลงจากรถตามพลอยเข้าบ้าน บอกขอพักอยู่บ้านพลอยก่อนสักพัก น้องภูเรียกทีเสียงดัง พี่ที รอยมือครับใหญ่จัง พลอยกับทีหันไปดูเป็นรอยมือ5 นิ้วเปื้อนฝุ่น ฝั่งประตูคนขับพอดีเป๊ะ บ่ายวันนั้น พลอยทีและน้องภู พากันไปทำบุญกรวดน้ำทันที เพื่อให้สิ่งที่ก่อรถไปได้รับผลบุญและไม่กลับมารบกวนอีก
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ